เท่าไหร่คนละห้าเหรอ
วันเดียวไม่รู้มาเซ็ง
ใช่คนละ
คุยอะ
มึงจะยกมือหาพ่อ
ไอ้เหี้ยร้องร้องร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำไอ้เหี้ยเป๊กบ้านนี้กูกดอ่ะมึงมึงมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นที่เลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำหน้าดำกี่บาทมึงนึกกับมึงเด็กแม่มึงใครเด็กไอ้เด็กจ่อเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ย
จม
กูลำมันหนักของพ่อมึงไงยัดแม่มันหนักของพ่อ
ร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อย
ที่พ่อมึงอะพวกกูลำมันหนักของพ่อมึงไงยัดแม่
โอ้ยโต้ถ้ามึงต่อยกับเอ็มนี่เป็นตัวตลกโลกเลยนะกูจะกลับ
กูว่ามีในสัตว์
กูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงมันกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้อง
เจกินสาเกกับ
ตบไปพวกหัวเกียร์ในหัวไม่
น้ำชาไหนคุ้มกว่ากันอะ
บ็อกซิ่งนะครับ
ฮะ
ไม่ได้ซ้อมไม่ใช่มัน
สากีมันสาสากีมันบัฟ
พ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบาย
ท่านขอรับ
กูได้ว่าน่าจะจริงเลย
มึงโม้เข้าไว้
น้ำชาสองจอกครับ
ต่อยปะล่ะ
ทำไมไม่ช่วยหวยที่กูงงเมา
อะไรนะขอรับ
สามศูนย์
ยังก่อนครับ
พ่อมึงอะกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกู
เอ้ารีบหายแล้วกูตายนี้
คือมึงเลิกด่าคนนู้นคนนี้ปิงคนนู้นคนนี้ลำได้ละไอ้สัตว์
กูใช้การ์ดจอพิเศษแล้วหมัดกูรันเลยเฮียเอ้ย
พยายามทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในเหี้ยควาย บัดเดียวไปลงมาเซ็งคุย
โอ้เฉินน้องไอ้เหี้ยจะโดนกูยาวเลยมั้ยเนี่ย
ร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไง
นี่ครับยังไม่ครบห้าวิครับ
ไอ้เหี้ยวับดีวับดีกู
ที่เดิม
พี่โต้